วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักยักษ์เขียวใจดี นั่นก็คือ Buffon macaw นั่นเอง Buffon จัดอยู่ใน CITES 1เป็นนกเขียวยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับที่น่ารัก อุปนิสัยดี แล้วก็เชื่อง ถ้าคุณเลี้ยงโตจากลูกป้อนเนี่ยผมมั่นใจ 100% ว่าเชื่องแน่นอน ถ้าถามถึงเรื่องขนาดเนี่ย Buffon เนี่ยขนาดความยาวตั้งแต่หัวถึงหางเนี่ยประมาณ 85 เซนน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะฮะ 1.1 กิโลถึง 1,450 หรือ 1.4 กิโล ระยะเวลาฟักไข่นะครับของ Buffon macaw ก็อยู่ 26-28 วัน อายุเขาถ้าคุณเลี้ยงในกรงที่มีคุณภาพมาตรฐานหน่อย แล้วก็กรงขนาดใหญ่ได้บินเต็มที่อาหารที่ถูกสุขลักษณะเขาสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 70 ปีเลยก็ว่าได้ โดยเฉลี่ยอายุที่นกที่เลี้ยงในกรงเนี่ยประมาณสัก 40 กว่า 55 ยังเห็นอยู่เลยนะฮะ เน้นนะครับกรงบินใหญ่อาหารที่สมบูรณ์จะทำให้นกที่ยืนยาวเท่านั้นนะถิ่นกำเนิดก็คือฮอนดูรัส เปรู คอสตาริกา โคลัมเบีย เป็นประเทศที่เราสามารถพบ Buffon ได้ ขนาดกรงที่สำคัญสำหรับ Buffon นะที่ผมจะบอกทุกคนเลย ถ้าสำหรับนกเพาะพันธุ์คุณต้องการให้มีสุขภาพที่ดี แน่นอนก็ต้องเป็นกรงบินที่ใหญ่ กรงที่เล็กที่สุดสำหรับ Buffon ที่คุณจะเพาะพันธุ์ได้ดี หน้ากว้าง 2 เมตรครับ ลึกประมาณ 4 เมตร ขนาดความสูงของกรงเนี่ยก็ประมาณสัก 2 เมตร แต่ถ้าคุณเลี้ยงกรงติดดิน ขนาดความสูงก็สักประมาณ 3 เมตรนะฮะ กรงติดดินที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือต้องทำ slope ไปเยอะทำ drain น้ำออกไปเยอะ ในช่วงหน้าฝนอาหารที่มันตกลงไปตามพื้นเนี่ยมันอาจจะทำให้นกเนี่ยไปเก็บกินได้ เชื้อราอาจจะขึ้นได้จากตรงนั้น คุณจะต้องมีระบบการจัดการในการให้อาหารที่ดี ถ้าเป็นกรงลอยไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่ถ้าเป็นกรงติดดินเมื่อไหร่ คุณจะต้องพยายามทำให้อาหารเนี่ยมันตกออกไปข้างนอก โดยที่แบบทำ curve อย่างเงี้ย เหมือนทำ curve แบบเนี้ย แล้วตั้งอาหารหาที่ตั้งหรือลิ้นชักเนี่ยวางไว้ข้างนอกนะฮะ อาหารมันจะตกลงข้างล่างเลย หลายคนสงสัยนะครับ คนที่ไม่เคยเห็น Buffon macaw หรือไม่เคยเห็น military เลย ข้างกันเนี่ย ถ้ามาตั้งกรงข้างกันเนี่ย คุณจะเห็นเลยอย่างแรกเลยนะฮะหนึ่งขนาดตัวที่ต่างกัน Buffon macaw มีขนาดที่ใหญ่อ้วนกว่าตัวบึกกว่าล่ำกว่า military เยอะมากๆ สักประมาณสัก 30%นะ ประมาณ 30%เลยก็ว่าได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นความต่างก็คือสีของเขาครับ military มีสีเขียวที่เข้มมากๆ เขียวทหารนะเขียวเข้มมากๆ แต่ Buffon macaw มีเขียวตองอ่อน เขียวใบอ่อนอ่ะ เขียวอ่อนๆ เขียว lime เขียวเลมอนอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งโดนแสงแดดเขาจะออกเป็นเขียวทองทอง คุณจะต้องไปเห็นตัวจริง คุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไง แต่ถ้าเห็นข้างๆกันเนี่ย คุณจะรู้เลย เพราะราคาของ 2 ตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะ ถ้าเป็นนกโตพร้อมทำคู่หนึ่งของ Buffon macaw เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก 600,000 ถึง 650,000 ประมาณนี้สำหรับนกพร้อมทำตั้งแต่ 2 ปีถึง 5 ปี แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาน่าจะล้านกว่าบาทแน่นอน ส่วน military ถ้าลูกป้อนก็อยู่ที่ประมาณสักแสนกลางๆ ประมาณสัก150,000ถึง180,000แต่ Buffon ลูกป้อนนะฮะ Buffon ลูกป้อนราคาอยู่ที่ประมาณสัก 350,000 วิ่งถึง 450,000 ถ้าช่วงที่ไม่มีของอาจจะไปถึง 450,000 แต่ผมบอกเลยครับว่า 2 สายพันธุ์นี้มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอ Buffon นิสัยดีกว่า military แน่นอน military เนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวร้าวจิกกัด ง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายค่อนข้างที่ aggressive เลย อีกความแตกต่างหนึ่งของระหว่าง Buffon macaw กับ Military นะ คุณมองที่หางครับ หางเขาเนี่ยประมาณ 2-3 เส้นกลางเนี่ย Buffon macaw หางไม่ได้ออกแดงแต่เป็นชมพูอ่อนๆ ชมพูระเรื่อนะเป็นพาสเทลคล้ายๆพาสเทลแต่ไม่ได้ออกชมพูจ๋าแต่ถ้าของ Military macaw เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีแดงเลือดหมูแดงเข้มกว่า Buffon macaw เป็นสิ่งที่ดูง่ายๆมากๆ Buffon macaw เป็นนกที่ต้องการอาหารไขมันสูงคล้ายๆกับไฮยาซินเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นไอ้ถั่วเปลือกแข็งอัลมอนด์วอลนัทพิสตาชิโอฮาเซลนัทพวกถั่วเปลือกแข็งพวกนี้หรือว่าเป็นทานตะวันพวกนี้มันก็จะทำให้นกเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็เพาะพันธุ์ง่ายขึ้น ตอนเช้าเนี่ยเวลาที่การผมให้อาหารกับ Buffon macaw เนี่ยผมก็จะให้ผลไม้รวม แต่ก็เป็นผลไม้ที่มันไม่ต้องเยอะมากประมาณ 20% ของอาหารทั่วไป แล้วก็จะให้ถั่วนึ่งถั่วต้ม ถั่วหุงพวกนี้ตอนบ่ายผมก็จะให้พวก mixed seed พวกนี้เลย ถ้าง่ายๆนะครับคุณลองไปดูของอาหารยี่ห้อหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ เป็นตัวอารามิกผมใช้กับนกแก้วมาคอของผมทุกสายพันธุ์นะครับตอนบ่ายผมก็ให้เม็ดสีรวมกับตัวนี้แหละครับใครที่ต้องการรู้น้ำหนักสำหรับลูกป้อนแรกเกิด เดี๋ยวไปดูตามตารางนี้เลย ตารางนี้จะมีบอกหมดครับตั้งแต่ day 1 day ที่ 45 60 90 ค่าเฉลี่ยของน้ำหนัก Buffon ควรเป็นเท่าไหร่ สำหรับขนาดรังที่จำเป็นสำหรับ Buffon macaw นะผมแนะนำว่าความรังเป็นรังแนวนอน เพราะฉะนั้นความยาวของขนาดรังผมแนะนำที่ประมาณสักเมตรหนึ่งถึงเมตร20ความสูงของรังก็ประมาณ50ครับแล้วก็ความลึกข้างในตรงนี้ประมาณสัก40หรือ50ก็ได้ขนาดรูเนี่ยสักประมาณสัก13 12 เซนประมาณนี้ครับคุณทำขนาดรูให้มันเล็กไว้แล้วข้างหน้าปากรังเนี่ยเป็นไม้ครับเป็นไม้เนื้ออ่อนนะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเพราะไม้เนื้อแข็งเนี่ยพวกนี้แทะไม่เข้าแน่ๆผมเคยใช้ไม้เนื้อแข็งละมันแทะไม่เข้าแล้วก็มุดไม่เข้าจริงๆคุณต้องพยายามหาไม้เนื้ออ่อนกลางๆให้เขาทำรูเล็กๆประมาณสัก10 เซนก็ได้10 เซนแล้วให้เขาไปกัดไปแทะรูมันจะขยายขึ้นไปมันเป็นการเหนี่ยวนำให้ Buffon macaw เขาไข่เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะแนะนำเพื่อเหนี่ยวนำให้ Buffon macaw มันมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ไข่ที่เร็วมากขึ้นผมจะแนะนำเป็นต้นมะพร้าวครับหรือว่าต้นปาล์มก็ได้พวกนี้เวลาตัดมาผมตัดประมาณสัก20 เซนแล้วก็วางไว้ในกรงเลยมันจะเหนี่ยวนำครับให้2ตัวตัวผู้และตัวเมียเนี่ยมากัดแทะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กัน featuring กันแต่ก่อนที่คุณจะนำต้นมะพร้าวหรือต้นปาล์มมาวางเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้ไปวางตากแดดก่อนสัก 2-3 วันเพราะน้ำในต้นเนี่ยฮะที่เขาอุ้มน้ำไว้อยู่เนี่ยมันจะระเหยออกไปพอมันระเหยออกไปทำให้ต้นมันแห้งพอต้นมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดเชื้อราบางคนเนี่ยเอาไปวางเลยตัดเสร็จปุ๊บไปวางเลยสิ่งที่เกิดขึ้นผมเดินไปดูเฮ้ยทำไมมันแปลกๆมันยังไม่หายชื้นเลยผมก็เลยยกตูดมันขึ้นเฮ้ยมีราขึ้นนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องดูแลให้ดีแต่ถ้าคุณเอาไปวางที่มันไม่ใช่กับตะแกรงแล้ววางพื้นธรรมดาคุณก็ต้องเช็คด้วยนะฮะว่ารามันขึ้นจากพื้นหรือเปล่าแต่ไม่แนะนำให้วางบนพื้นกรงที่มีดินมันจะทำให้เกิดเชื้อราขึ้นได้ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่คุณควรจะจำเลี้ยงนกต้องใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเหมือนที่ผมทำนะฮะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงนก